เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 โดยแชมป์ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลังที่ไทยนะฮะถลุง เมื่อวานนี้สิงคโปร์ไป 3-1 ถือว่างานนี้รุ่นแบกอายุไม่ธรรมดาซะแล้ว เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันดีกว่า ความรู้สึกแฟน ASEAN หลังเห็นทีมชาติไทย U19 ปีถล่มเอาชนะสิงคโปร์ U23 ปีนัดเมื่อคืนนี้ เรามาดูความคิดเห็นกันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นเขาจะว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 ภูมิใจในทีม U19 ปีของไทยเลย นั่นเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมา 19 ปีเจอ 23 ปีอะไรกันเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาไทย 19 ปีพบกับทางสิงคโปร์ 23 ปี เป็นงานที่ง่ายเฉยเลย คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ให้ความเคารพจากแฟนบอลสิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อมาเคารพทั้งสองทีมนะ และยินดีกับทีมไทยด้วยจากแฟนบอลกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาแมตช์ต่อไปไทยแลนด์ U19 ปีเจอเวียดนามอายุ 21 ปี คอมเมนต์ต่อมาอนาคตไทยค่อนข้างจะดีหวังว่ามาเลเซียจะเป็นเหมือนไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เล่นดีมากๆเลย คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ทำได้ดีมากสู้เต็มที่ทีมอายุน้อยจะได้ทั้งชัยชนะและก็ประสบการณ์สำคัญในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ชุด U19 ปีเจอกับทางเวียดนามชุด U21 ปีผลลัพธ์จะเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อมานักเตะชุดนี้อายุน้อยเรียกว่าชุด U19 ปีก็ได้มีรุ่นพี่บางคนคอยสนับสนุนทีมผลการแข่งขันของวันนี้ดีเกินคาดเป็นอย่างมากเกมรุกก็ว่าดีมากมีลวดลายชัดเจนเส้นรองรับกำลังดีแต่ก็ยังมีข้อบกพร่องบางอย่างที่ต้องแก้ไขก่อนเจอกับทางเวียดนามวันพุธหน้าสำหรับวันนี้ผมดีใจและภูมิใจกับทีมชุดนี้เป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามจะเป็นแชมป์ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยไทยแลนด์จากทางอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาชนะเวียดนามและพบกับทางกัมพูชาในรอบชิงชนะเลิศอีกครั้งเราจะพยายามชนะฟิลิปปินส์และติมอร์เลสเต้ ขอให้ทุกทีมมีผลงานดีกลับมานะ คอมเมนต์ต่อมารู้สึกภูมิใจในทีมชาติไทยชุด U19 ปีนะ คอมเมนต์ต่อมา U19 ปีแข็งแกร่งเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาค่าเฉลี่ยอายุ 18 ปีแต่พวกเขาเล่นเหมือนกับอายุ 23 ปีเลย คอมเมนต์ต่อมาปีนี้ฉันจะตามเชียร์ทีมชาติไทยชุด U19 ปีนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ชุด U19 ปีน่าทึ่งเป็นอย่างมากจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาถ้วยรางวัลไม่สำคัญแต่พัฒนาการของเยาวชน 18 ปีถึง 19 ปีสำคัญกว่านะ คอมเมนต์ต่อมาอัศจรรย์มากแค่ U19 ปี แต่ทำได้ดีมากเลยนะ จากกัมพูชาในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นแฟนๆคอมเมนต์นะฮะหลังจากเห็นไทยชุด U19 ปีฟาดแข้งกับสิงคโปร์ชุด U23 ปีและสามารถเอาชนะมาได้ถึง 3-1 ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์น้องๆเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า BP เปิดเหตุผลมูฮัมหมัดไปเบนฟิก้าโดยงานนี้ทาง Black Pearl United นะฮะก็ต้นสังกัดของมูฮัมหมัด อุสมานมูซาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ส่งตัวเขาเนี่ยไปลุยยุโรปในครั้งนี้เป็นเพราะชนาธิปสงกสินคือต้นแบบในการยกระดับวงการฟุตบอลไทย โดยทางมูฮัมหมัดอุสมานมูซาถูกส่งตัวไปยุโรปเพื่อเข้าทดสอบฝีเท้ากับสโมสรยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสเบนฟิก้าซึ่งมีปูปิสอดีตกุนซือทีมชาติไทยเป็นกุนซือใหญ่ของทีมอยู่ในขณะนี้ โดยการไปของหมัดก็อยู่ที่ตัวเขาเลือกแบบ 100% นะเขาอยากจะอยู่ที่ไหนเราก็ให้เขาเลือกเต็มที่ไม่ได้ไปบังคับเขาและการลุ้นไปค้าแข้งที่ยุโรปนั้นก็เป็นเหมือนการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นหลัง ได้มีกำลังใจอยากจะเป็นแบบพี่เม็ดนะ ซึ่งเรานั้นก็พร้อมผลักดันและก็สนับสนุนให้นักฟุตซอลไทยไปสู่ระดับโลกเพื่อทีมของไทยของเรานั้นจะไปได้ไกลแบบทางเจ้าเจชนาธิปสงกสินไปเล่นที่เจลีกญี่ปุ่นกับทางทั้งคอนซาเลซัปโปโรและก็ย้ายไปที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งเจชนาธิปสงกสินนะฮะกลายเป็นผู้ที่ยกระดับทีมชาติไทยไปอย่างดีจากการเปิดเผยของคุณแปมเกศสุดาเป่งเรืองประธานสโมสรแบล็คเพิร์ลยังมีการเปิดเผยด้วยว่าอนาคตจะมีการถ่ายทอดสดแมตช์ที่มูฮัมหมัดอุสมานมูซาลงสนามที่ยุโรปมายังที่ประเทศไทยเพื่อให้แฟนบอลไทยนั้นได้ชมเกมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฮันยันกุ๊กเผยสิ่งที่เวียดนามสู้ไทยไม่ได้ในครั้งนี้ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ในเกาหลีเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของฮันยันกุ๊กเป็นเรื่องยากเลยนะของเวียดนามในการย้ายไปยังต่างแดนซึ่งเป็นสิ่งนี้ที่เวียดนามนั้นยังสู้ไทยไม่ได้โดยยันฮันกุ๊กโค้ชชาวเกาหลีใต้เคยทำงานร่วมกับทางโค้ชปาร์คคังซอในแคมป์ทีมชาติเวียดนามในช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนจะแยกทางกันไปโดยฮันยันกุ๊กระบุเลยว่าเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะที่นักเตะเวียดนามจะออกไปเล่นในต่างแดนโดยเฉพาะเคลีกของทางเกาหลีใต้ซึ่งนักเตะเวียดนามในยามที่ออกไปค้าแข้งต่างแดนจะมีอยู่2ประเภท ประเภทแรกมีความทุ่มเทมากจนเกินไปและประเภทที่2ขาดความพยายามอย่างจริงจังซึ่งการแข่งขันในต่างแดนจำเป็นจะต้องมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นบวกกับต้องมีสมาธิมีความกระหายในชัยชนะต้องไม่ยอมแพ้แต่สิ่งที่เขาสังเกตได้ผู้เล่นหลายคนของเวียดนามที่ออกไปค้าแข้งแข่งทั้งหมด 45 นัดแต่พยายามจะเล่นเพียงแค่ 20 นาทีและนั่นทำให้จิตใจของพวกเขาไม่ค่อยสู้ดีนัก ซึ่งจิตวิญญาณเช่นนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะที่จะไปแข่งขันในต่างแดนซึ่งก็ยังมีหลายอย่างที่ทางเวียดนามยังคงตามไทยอยู่ในเวลานี้โดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาศักยภาพนักเตะไปเล่นในต่างแดนของเวียดนามต้องมีปัจจัยนะฮะหลายอย่างประกอบที่จะทำให้นักเตะนั้นประสบความสำเร็จในต่างแดนได้โดยเฉพาะเรื่องของจิตวิญญาณซึ่งนักเตะไทยนั้นมีความแข็งแกร่งมากพอสมควรดังเช่นการประสบความสำเร็จอย่างทางชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ตอนนี้ย้ายไปร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแชมป์ญี่ปุ่น4สมัยในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทีมชาติไทยเตรียมเสนอจัดแข่งขันรายการใหญ่ โดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบ qualifier อยู่นะ ซึ่งประเทศไทยนั้นปลดล็อกได้รับอนุญาตจากทางวาด้าให้กลับมาจัดการแข่งขันระดับนานาชาติได้อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยและมาโน่ โพลกิ้งเป็นกุนซือใหญ่ของทีมในเวลานี้ซึ่งเตรียมที่จะทำภารกิจสำคัญระดับเอเชียในฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกช่วงเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งล่าสุดทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันรอบคัดเลือกศึกฟุตบอลถ้วยใหญ่ระดับเอเชียในครั้งนี้เพื่อจะหาทีมไปแข่งขันรอบสุดท้ายในช่วงปีหน้าที่ประเทศจีนโดยประเทศไทยจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเฉพาะกลุ่มของตนเองในครั้งนี้ซึ่งการแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกในครั้งนี้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นเป็นแบบพบกันหมดทั้ง 4 ทีมแข่งขันทั้งหมด 3 นัดซึ่งจะจัดการแข่งขันในรูปแบบสนามกลางโดยการแข่งขันจะออกแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มนะฮะและจะนำทีมแชมป์กลุ่มและก็ทีมอันดับ 2 ดีสุดจำนวน 5 ทีมจาก 6 กลุ่มเข้าสู่รอบสุดท้ายกันต่อไปโดยการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ 8 ถึง 14 มิถุนายนที่ถึงนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กุนซือทีมชาติไทยU19 ปีเปิดใจหลังถล่มยับเยินสิงคโปร์U23 ปีในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางซัลวาดอร์ บาริโล กาเซีย ขอบคุณความเชื่อมั่นจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะทำให้ทีมชุดนี้ได้สร้างทีมอย่างต่อเนื่องและมีส่วนสำคัญทำให้ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ในนัดแรกของศึกชิงแชมป์ ASEAN U23 ปีในครั้งนี้ โดยทีมชุดนี้ใช้แกนหลักเป็นนักเตะรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีโดยนักเตะหลายคนทำงานร่วมกับทางซัลวาดอร์มาตั้งแต่อายุ 14 ปีแล้วโดยเขาได้บอกว่าหลายคนน่าจะเห็นว่าช่วงแรกนักเตะมีอาการตื่นเต้นนะเพราะว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาพวกเขาไม่มีเกมนานาชาติเลยทำให้พวกเขาตื่นเต้นและมีข้อผิดพลาดในบางจุดแต่เรานั้นภูมิใจที่เราพลิกสถานการณ์กลับมาได้และก็แสดงทีมสปิริตออกมา เกมรุกเราสร้างโอกาสได้มากมาย แต่เรานั้นพลาดโอกาสไปหลายครั้ง ก็ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไข หลายคนเข้าใจ เพราะทำงานร่วมกันมานานกว่า 4 ปี ส่วนเกมรับยังคงต้องปรับปรุงกันต่อไป อย่างไรก็ตาม เกมเราเปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตี ซึ่งแน่นอนว่าการเล่นร่วมกันมานานคือความแตกต่างของเกมในวันนี้ มันเป็นผลลัพธ์จากการวางแผนระยะยาว ขอบคุณทางสมาคม ที่เชื่อมั่นในแผนระยะยาว น่าจะเห็นนักเตะหลายคนเล่นในทีมชุดนี้มานานแล้ว ความสัมพันธ์ในการเล่นค่อนข้างจะดี ช้างชนภัทร บัวพันธ์ นิติพจน์ บงปัญญา เกมรุกเราครองเกมได้ดี แต่เกมรับเราต้องกลับไปแก้ไข อีกอย่างต้องชื่นชมก็คือธีรศักดิ์เผยพิมาย ที่สร้างความแตกต่างในเกมนี้ วันนี้ในสนามก็ได้ยินเสียงเชียร์ของแฟนบอลไทยชัดเจน มันช่วยได้มากเลยนะ และก็ทำให้นักเตะลดความตื่นเต้น และมีกำลังใจ ส่วนทางบ้านก็ขอบคุณที่สนับสนุนเรา ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมา ทุกคนสัมผัสได้ถึงความรักจากแฟนบอล เราหวังว่าจะทำให้แฟนบอลมีความสุขให้กับเกมกับทางเวียดนาม หลังจากนี้เราจะทำงานหนักเพื่อจะเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 โดยใช้บ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ